แม่นได้บุญได้บุญเลยเพราะว่า
โดย
เพราะว่ามันตัวนี้มันขึ้นจิตใจของครอบครัว อยาก อยากเอาใส่รถเพิ่นเฮาก็ต้อง เอาใส่รถบ่เป็นหยังมันได้บุญ
อืมโดย
รถผู้ใดแก่คนเจ็บแก่ศพ ไปสถานที่ ที่ปิ้นไปปัวนะก็ได้บุญคือกันมันบ่เกี่ยวกันบ่เกี่ยวกับ
โดย
อันนั้น มันก็มีหลายๆคนเอารถแก่บ่แม่นสิมีแต่ศพนี้ คือข่อยไปบริการ คือเสียกี้
โดย
อยู่บ้านพีนคือข่อยเยืองแยงใกล้ๆนี่ เราแก่ดินแก่หินเนี่ยเสียกี้เจ้าน่าจะฮู้เนาะเออไอ้กี้น่ะ
กี้แม่แม่โดยโดย
เรายังบ่ให้รถข่อยแก่เลยเราเอารถเรา
โอ้ครั้งสุดท้ายแล้ว
แม่นลุงเราเด้อ้ายของเมียน่ะเออ
แมนแมนเขาก็ได้ไป ได้ไปส่งสการด้วยกัน
เราก็ยัง แม่นได้คือกันแฮ่งได้บุญแล้วดีแล้วเดี๋ยวรถอันนี้แก่นี่
โดย รถเขาเอง
ไผสิได้ขี่ ดีแม็ก
ครั้งสุดท้ายเนาะ
แม่นแม่น
โดยยังนะไฟลุกรถปะยังนะ ไฟไหม้ยังนะ ปะยังไฟไหม้ยังตู้นะอ๋อทูบ อ่า ลมลม ลม ตกใจเบิดเนาะอุ้ยแต่หายใจความกำลังคุยกับว่าโจอยู่ ตกใจเบิดเพื่อนพี่น้องเลย เจ้าประเทศเองบ่ว่าตู้ เจ้าประเทศเองบ่ โอ้ อืมตกใจเบิด เนี่ยนี่ โอ้ยเนาะ เออ บ่ทันแล้ว นางตกมุกตกใจเฮ้ยพี่น้องเลยเนาะ เล่นใช่แซว ตู้ตู้ไปสอดใช้ตีนรถนะเออเต็งนี่ก็ได้ ทางคุณเฮนั่นเนาะโมแมนเก็บโบเกียว กับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงบสุสุทุกคนเนาะก็ยินดีต้อนรับซ่อง สาวบุญบ้านนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังสิ เอาคอนไปป่าแล้วเนาะหรือว่าเคลื่อนศพพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีรถเพิ่นอยู่รถผู้อันนั้นเพิ่นแก่ศพเนาะแต่ว่าทางลูกเต้าหรือว่าลูกหลาน เราเคยเว้าก่อนเราสิเสีย เราอยากขึ้นรถของเราเองเนาะ แต่ก็เลยว่าจะเอาศพนั้นขึ้นคันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย รถคันนั้นเป็นแก่เครื่องแก่ของอย่างเดียว เนาะก็เป็นขั้นที่สอง แต่ว่าจะเอาขึ้นขั้นนี้หรือจะเอาขึ้นขั้นนี้เนาะแต่ว่าเราตอนเรายังไม่ได้เสียนะว่าเราอยากขึ้นรถคันที่ว่าเราซื้อให้ลูกให้เต้าไว้พี่น้องเลย กะเบิ่งก่อนเนาะระวังสองคันนี้ในรถในเฮือน ส่วนนั่นอะไร วิทย์อยู่บ่หลอดไฟนี่ บ่หลอดไฟนี่วิทย์อยู่บ่ เฮ้ยพี่กี่บ่ ปลอดภัย เออ โอ้ โอ้เนาะตอนนี้กำลังสีเคลื่อนศพแล้วเด้อให้ไปน้องเลยเนาะมาแสดงความเสียใจโศกเศร้านำกัน มือสุดท้ายที่ปู่ได้อยู่นำเนาะ อ่าทางนมทางหยังตอนนี้ อืมตอนนี้เพิ่นกำลังปรึกษากันอยู่ลูกเต้าเนาะ อ่ะ ทางนี้ก็กำลังจะเตรียมไปเนาะสบายดีเด้อบ่สู้ๆทุกคนเนาะโดย อ่ะเนาะคือตอนนี้ รถนายนั่นเพิ่นก็มีแล้วแต่ว่าปู่เราเคยเว้าก่อนเราสิเสีย เราจะขึ้นรถคันเราเอง
อยากขี่รถตัวเอง
แม่น ครั้งครั้งสุดท้าย
แม่ ก็เลยนี่แหละผู้ชายมันจัดให้
อ่ะจัดให้เลย โอ้ย กำลังกะเกียบเด้อให้พี่น้องไอ้ตอนนี้เนาะพี่น้องกำลังเข้ามาตู้โฮมกัน กำลังปรึกษากัน อ่ะ อ่ะตอนนี้กำลังปรึกษากันเรื่องแก้เครื่องแก้ของ เนาะ นี่ก็ กำลังปรึกษากันอยู่ เจ้าอันขึ้นมานี่ว่าตู้
ทางพ่วงมันมันมันพิษบ่อะไรตัวเนี่ย การเรียนมันการอะไรโยสองทางอยู่
อืมมาปรึกษากันเอาชาววิทย์ก็จะเอาขึ้นขั้นนี้เลยเนาะ
บ่ยากหรอกไปเอารถอีโก้ไปแก้คือกัน มันวีคค่อยเว้าหลายเทื่อแหละกันเว้าหลายเทื่อแหละ คำเดียวกันเข้าใจแล้ว
เบียดอยู่เนาะ
โดย เขาอยากใส่ นี่ลูกนี่
กำลังปรึกษากันเรื่องรถเรื่องลาเนาะ ค่ะ อ่าตอนนี้กำลัง อืม เจ้า อ่ะ นั่งคุยกันพ่อพี่น้องเอ้ยยังตกแต่งกันยังแบบยังบ่ลงโตกันเนาะ อ่ะ อืม คุยกันเนาะพอลูกเต้าเฮ้ยพี่น้องเอ้ยลูกเต้าก็อยากให้เอารถแกเราไปครั้งสุดท้ายเนาะก็ได้ปรึกษากับบรรดาหัวหน้าโรงศพเนาะ ทางบ่โจ้เพิ่นว่าถ้าเป็นหยังบ่
ได้บุญได้แก่ แล้วได้บุญแม่ เราไปถามรถ แล้วปู แล้วปูมันปวดเราเอารถเพื่อนแก
ทางน้องโซเพิ่นกะบ่ว่าหยังพุ่นน่ะ
ก็คุณตะวัน
เอ้ยโอ้ย ตอนนี้กำลัง ลงตัวเคลียร์กันไปพี่น้องเลย สองผัวเมียเพิ่นก็สามัคคีกันถ้าได้นั่งยืนเฮียงข้างกันดิ อ่ะเนาะตอนนี้ กำลังเคลื่อนเด้อไปพี่น้องอ่ะรถไปไหนอีกหน่อยนึงเนาะ ล้างได้เด้อออกมาแล้วเคลื่อนนิดหน่อยได้อยู่เนาะ
โอ้ย
อืม
กระดึงเลยบ้า
อ่ะ โอเคบานนี้เนาะ ตอนนี้ลูกหลาน กำลังดี ง่ายมาก อย่าพาไปเด้อยืนถ่าเพิ่นก่อน อืม มาอีกหน่อยนึงนะ อ่า เพิ่นกำลังเคลียร์กันกินนี่ ทั้งลูกทั้งพ่อไอโออันนั้นเพิ่นอยากเอารถแกเนาะอ่ะสบายดีเด้อ
แล้วบัดนี้ โดยบัดนี้เพิ่นว่าได้
ทางว่าโจ้แล้วว่าบ่มีปัญหาชุมเจ้ายังได้บุญชุมเจ้าอยากเอารถชนโตแกไปแล้วอ่ะ ปัดนี้เรานั่นย่านว่าทางอันเราหัวหน้าโรงศพนี่เสียใจ อ่าทางวัดนี่เขาก็ได้ว่า ทางดูทางเต้าแล้วว่าบ่เอารถเจ้าแก่แต่ว่าให้เงินราคาเก่าจ่ายราคาเก่า เนาะ
แต่สรุปแล้วเอาคันนี้แก
เอาคันนี้แก เราเคยว่าว่าเป็นรถของเราได้เราเป็นคนซื้อ
แม่นเพราะว่าอันนี้ก็ลูกลูกทุกคนอยากให้เป็นแบบว่าครั้งสุดท้ายแล้วนะ
อืมค่ะ อืม โอ้ย อ่า ไปจะไปพอไปไปพุ่นไป ไปไป อืม อ๋ออืม อ่ะ มาแล้ววันนี้ ว่าคอยมาฟังนี่ก่อน โอเคไปไปลองเลยได้คุยกันลงโตแล้วเนาะ อ๋อ แต่แม่นความว่าโจ้แล้วเว่าเนาะว่าโจ้เนาะ
แม่นแม่น
อันนี้เขารถเขาแก่เองก็ได้บุญ
แม่นได้บุญได้บุญเลยเพราะว่า
เลย
เพราะว่ามันตัวนี้มันขึ้นจิตใจของครอบครัวอยาก อยากเอาใส่รถเพิ่นเขาก็ต้อง เอาใส่รถบ่เป็นหยังมันได้บุญ
อืมโดย
รถผู้ใดแก่คนเจ็บแก่ศพ ไปสถานที่ ไปปิ้นไปปัวนะก็ได้บุญคือกันมันบ่เกี่ยวกันบ่เกี่ยวกับ
โดย
อันนั้น มันก็มีหลายๆคนเอารถแก่บ่ว่าสิมีแต่ศพนี้ คือข่อยไปบริการ คือเสียกี้
โดย
อยู่บ้านพีนคือข่อยเยืองแยงใกล้ๆนี่ เราแก้ดินแก้หินเนี่ยเสียกี้เจ้าน่าจะฮู้เนาะเออไอ้กี้น่ะ
เมื่อกี้ แม่แม่โดยโดย
เรายังบ่ให้รถข่อยแก่เลยเราเอารถเรา
โอ้ครั้งสุดท้ายแล้ว
แม่นลุงเราเด้อ้ายของเมียน่ะเออ
แมนแมนเขาก็ได้ไป ได้ไปส่งสการด้วยกัน
เราก็ยัง แม่นได้คือกันแฮงได้บุญแล้วดีแล้วเดี๋ยวรถอันนี้แก่นี่
โดย ตัวเขาเอง
ไปสิได้ขี่ดีแม็ก
ครั้งสุดท้ายเนาะ
แม่นแม่น
โดยยังนะไฟลูกรถปะยังนะ ไฟไปยังนะ ไปยังไฟไปยังตู้นะอ๋อทูบ อ่า ลม ตกใจเบิดเนาะอุ้ยแต่หายใจความกำลังคุยกับว่าโจอยู่ ตกใจเบิดเพื่อนพี่น้องเลย เจ้าประเทศเองบ่ว่าตู้ เจ้าประเทศเองบ่ โอ้ อืมตกใจเบิด ยังนี่ โอ้ยเนาะ เออ บ่ทันแล้ว นางตกมุกตกใจเฮ้ยพี่น้องเลยเนาะ เล่นใช่จะแซว ตู้ตู้ไปชอดใช้ตีนรถเออเต็งนี่ก็ได้ อืมทางคุณเฮนั่นเนาะโมแมนเก็บโบเกียว แมนลมแต่ทูบมันน่ะที่จูบกันมันคืนมา ว่าตกใจหมดเลย หมดหมดแล้วบ่ตู้เอ้ย เออ บ่ เจ้าเจ้าบ่ เจ้านะเออ โอ้ยเนาะ ที่นี่ก็เล่นให้จะแซวตกใจเบิดข่อยก็ให้ลูกบอกว่า เออ อ่าตอนนี้กำลังเคลื่อนศพกูเลยเด้อให้พี่น้องเลยเนาะ กำลังเคลื่อนไปแล้วเนาะ กำลัง โดย มันยังที่นี่ใจหายใจความหมดเลย ทูบทูบมันน่ะที่เพิ่นมอดน่ะ มันล้มเดี๋ยวคืนมา อ๋อโอ้ยอ่ะ ดัง ขนมาแล้วให้พี่น้องเลยเนาะอ่ะ คันแมนคันสีดำพุ่น เป็นคันสีดำพุ่น เนาะ กลาง แม่ชีกับจัวน้อย นี่เนาะให้พี่น้องเลยนี่ก็เป็นรูป ปูปูเนาะ ค่ะเนาะเป็นนางขาวไปก่อนแล้วเนาะ นางขาวไปก่อน นี่ก็กำลังชี แมนบวชย่อหีบ เนาะ อ่า อ่ะเริ่มเอานี่ออกมาก่อนแล้วให้พี่น้องเลยเนาะ ตอนนี้เว้ยพี่น้องเลย เอา มาแล้วเนาะ อ่ะตอนนี้เอา อีกก็ได้ มาแล้วให้พี่น้องเลยเนาะ โดย นี่ เนาะ แล้วตอนนี้พวก มันจะจัวน้ำน้ำหน้าเลยบาดนี้ เนาะ มาเนาะตอนนี้จะตีพี่น้องไว้พี่น้องเลย ส่งสุดท้ายเนาะ กำลังเอาขึ้น แล้วให้พี่น้องเลย มานี่ก็มีแต่
ที่เด้อยันมันถามคู่พวงเงินให้มันเท่าไรกรรม อย่าคนปุ้นมัน
อืม ไปจัวเพิ่นย่างก่อนเนาะโอ้ย นะตอนนี้เพิ่นก็ได้ แล้วให้พี่น้องเลยเนาะ อ่ะ โอ้ได้เงินในประตูอะไร โอ้ประตูเอาเงินให้ จริง อ่า เป็นกุ้งไก่
ยังอยู่พี่ยัง
เออให้พี่น้องเลยเนาะ เอามัดเนาะตอนนี้
เลยจับ
เด็กที่เรียน แกเราแกงลงศพไปเนาะ ซองซอง โอ้ย นี่ น้ำหนาบ่ อ่ะเนาะตอนนี้กำลังเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยกำลังเนาะกำลังกาเกียมไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้ยกะจังใดกะเนาะ ขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่แสดงความโศกเศร้าเสียใจเนาะนี่ ไปน้ำหน้าก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อังสุวรรณตอนนี้ อ่ะได้แกรถของเราเองเนาะหมายเลขรถที่แกแล้วปูลงศพปูไปพ่อพี่น้องเอ้ยก็นี่แหละเนาะ อยากเสียงดวง นี่ก็เป็นเพื่อนป้า กำลัง เราโคมกัน ไปแล้วเนาะ อืม อ่ะตอนนี้เนาะกำลังชีเคลื่อนไปเด้อไปพี่น้องเลยแต่รถคันนี้ออกไปแล้วกันเนาะปกติอันชีเป็นรถคันนี้แกศพเนาะ
กูมาเคยหลักพวกจกฮอว่ะ
อืม
ที่ใจเมืองเฮาเฮาหลักพื้นเวียนน้ำกันได้มาหรอก
อ่ะเนาะกำลังเด้อไปพี่น้อง
เอานอนลงไอ้ เอานอนลง เอานอนลงอ่ะนี่
เอาเอานอนลงก็ได้ อ่ะเอา
ลงเลยวะ เจ้าจะขึ้นเจ้าก็ขึ้นบ่ได้ห้ามเลย
<laughs>
เออเจ้าอยากย่างเจ้าก็ย่าง
เอออันนี้ความสมัครใจบ่
ก็สมัครใจได้
โดยความสมัครใจ
บ่บ่เฝ้าเดี๋ยวเขาสัญญาณก่อนโทรหาลุงพรดู
อืม เพราะว่าเพิ่นให้สัญญาณมาแต่พุ่นก่อนพอพุ่นส่งสการพุ่นก่อนเนาะ โดย อ่าบัดนี้ไว้พี่น้องเลยก็เป็นครั้งสุดท้ายเนาะที่ได้ส่งทั้งปูไปป่าได้เด้อไว้พี่น้องเลย เนาะพุ่นทั้งบ่ตูน ก็ขึ้นไปจับเนาะทั้งบ่ตูนก็เป็นลูกฮักเนาะเป็นลูกฮัก บ่ตูนก็ทำลูกชายคนหนึ่ง ที่เราเพลง ทำคนหนึ่ง อืม อ่านั่งท่าก่อนคนส่งสัญญาณมาพูดยังไปคนว่า อ่า อ่า นี่ก็เป็นญาติพี่น้องแล้วเนาะ ไป อ่ะเนาะ โดย เคลื่อนนะบอกว่าเจ้า
แม่นแม่นโดย
โอ้ไปเดี๋ยว ไปย่างน้ำดัง ทางคุณเคลื่อนแล้วอันนี้ทางเฮาบาทนี่ เคลื่อนไปน้ำดังให้พี่น้องเอ้ย เอาเอา มาเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยมาแสดงความเสียใจโศกเศร้านำฟังสุดท้ายเนาะ ทางญาติพี่น้อง นะบาทนี้ ทางพี่ กับพี่น้องรอถ่าส่งสการน้ำปู พี่แน่เนาะแล้วก็พี่แน่ บ่แม่นน้อยๆพ่อพี่น้องเอ้ยรอถ่าตอนนี้ เอารถเราอยากไปก่อนเรา มาเลยเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่บนอยู่ใกล้ทางคุณบ่ได้เดี๋ยวให้น้ำเพิ่น เพิ่นให้เพิ่นให้เอา ยันอดให้น้ำเพิ่นบ่ได้ เดี๋ยวน้องก็รอท่า ไป ไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยพูดเนาะ อ่ะ
ไปแล้วน้ำก้นแท้
โอ้เงินก็ไปอะพุ่น
เงินกับไปรถได้พวก
โอ้ โหโหปิวแพงแพงแพงไปเลย
เออเดี๋ยว
อ่ะเน่นี่ลูกอมเป็นบ้านลูกอมเลย
นะ
อ่ะโอ้ยคอยเด้อคอยเด้อ โอ้ย อ่ะเนาะ อ่ะไปแล้วพี่น้องเลยเดี๋ยวสบุญตามดังเนาะ อ่ะบ้านนี้เนาะ ส่งกูครั้งสุดท้ายก่อนเด้อพี่น้องเลย อ่ะในย่างตามรังเพิ่นปะ ไป แต่เพิ่นไปก่อนสักหน่อยก่อนเดี๋ยวไปรถคันนี้ไปก่อน เดี๋ยวย่างกำลังก็ได้ผู้ยังลายอยู่พี่น้อง เนาะ ตอนนี้แก้เครื่องไปพี่น้องเลยแก้เครื่องให้ปูเนาะ โดยอ่ะ อ่ะก็นี่เป็นรถแก้เครื่องเด้อพี่น้องเลยเนาะ อ่ะอ่ะ เออมาเด้อเนาะ โอ้ย แสดงความเสียใจโศกเศร้าเนาะ บดบ้านเนาะบดทั้งพุ่นอีกพี่น้องเลย คุณก็นี่ค่ะพี่น้องเลย เนาะอันนี้คือ กลุ่มหนึ่งเนาะ กลุ่มหนึ่งแล้วกลุ่มทั้งดังอีก ส่งสการคำปูเนาะก็ดีใจน้ำที่ว่าเพิ่นมา พบหน้าทุกกลมคนบ้านกินนี่
กับบ้าน กับแม่
ไปพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้ไป ลงปูนะเด้อเนาะโดย อ่ะ หัวจนยองบดลมแห้งหัวพี่น้องเลยเนาะ อ่ะปีประปันเนาะ กำลังลังมากะไล่พี่น้องเลย งานมื้อนี้เนาะก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ นำทางครอบครัวของเฮาเนาะ นำปูได้โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่ะมาเลย แล้ว ยังบ่ได้เบิดเนาะ อืม
อย่านะมึงบอกว่าเอาจะ
เอารถเพิ่นวาดให้เพิ่นนั่นเลยบ่เป็นหยังดอก เอา เอา อย่างนำกันไว้พี่น้องเอ้ย
คุณแม่
ฮะ
คอกัน
มันสิเตรียมเลยติ คนฮะไปคาดขึ้นนู่นพอดีเนาะ
ว่าเด้
เอาว่าจังหวะ
เหยียบตีแน่เลย
จะเผาจะเผาย่างให้ซักรถ รถอย่าตีเฮ็ดน้ำบ่ได้เลย โอ้โห
เขาตมอยู่ทาง
มาลากขึ้นนะคุณแน่ เย่งเลย
โอ้ยกันใจเลยขั้นนั้นเลยค่ะ
แมน โอ้ อ่า เง่งใช่เง่งครัวอยู่ มา คนช่วยพี่น้องเลยเนาะ เน่พิดแล้ว พิดแล้วพิดแล้ว กันนะกันมองทานี่แหละ
ใช่เรา
แมน
รถพ่ออยู่
พี่นู่นน่ะพี่นู่นน่ะ บ่บ่
ไปเลยยะ มันก็มีบางมึงออกไปอยู่ อืม
อ่ะเนาะเพิ่นมาเต่ามาโฮมอยู่นี่พ่อพี่น้องเอ้ย อืม
คนลายเนาะลาย
คนหลาย
เคยลาย
อ่าวันนี้เพิ่นจูงบัดนี่ จูงจูงไป จูง จูงเล่าขึ้นสวรรค์ ทางนั่งขาวจัวเด้ ฟ้าแรงขึ้นท่าเมื่อกี้นี่ หอบเลย ก็โอเคไปพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวเราถ่าติดตามกันในฮอดปลาซ่าอีกเทื่อนึงเนาะตอนนี้หอบแล้ว เมื่อยพี่น้องเลย
ยัง ได้คนนะผู้
หลาย สมควรเนาะ โอ้ย ไป ของพี่เอก
รักบ้านรักเมือง
รถก่อนเลย
รักบ้านรักเมืองได้
ทางตู้บุญ
ทางนั้นนะฮอดทางนั้นนะฮอด
ค่อยๆเด้ออย่าเหยียบลายเด้อ กั้นหน่อยสิ สุดๆแล้ววะ
ข้างหน้ากับคนข้างหลังกับคนเนาะ
แม่น